สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงคลิปคลิปนี้ เราจะมาดูกันสิว่า คุณร้ายแค่ไหนที่ทำให้ศัตรูกลัวคุณนะคะ เขากลัวคุณเรื่องอะไร ส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า คุณร้ายแค่ไหนในสายตาของศัตรูและทำให้ศัตรูกลัวคุณเรื่องอะไร ทรัตราศีพฤษภธาตุดิน อควาเรียสราศีกุมธาตุลม จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัส Earth ธาตุดิน พฤษภกรกฎ Saturn คนเกิดวันเสาร์ ธาตุไฟ Water ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก Scorpio ราศีพิจิกธาตุน้ำ Sun คนที่เกิดวันอาทิตย์ ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณมี สอง สิบเก้า สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ แปด สิบแปด สิบสาม แล้วก็ยี่สิบหกนะคะ คุณร้ายแค่ไหนในสายตาของศัตรูและทำให้ศัตรูกลัวคุณนะคะ ศัตรูของคุณเป็นใครก็ได้ เป็นคนที่เขาคิดอยากจะเอาชนะคุณ กลั่นแกล้งคุณหรือว่าไม่ชอบคุณไม่เห็นคุณโดดเด่นนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ตัวของคุณเป็นคนอย่างไร พลังงานของคุณตัวของคุณเป็นคนอย่างไร The High Priestess เป็นคนลึกลับนะคะ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง อารมณ์ไบโพล่านะคะ เรียกว่ามีทั้งด้านขาวและก็ด้านดำอยู่ในตัว เป็นคนที่มีเซนส์ มีความรู้มีความสามารถนะคะ สัมผัสรับรู้ถึงพลังงาน คนที่คิดดีนะคะ แล้วก็คนที่คิดไม่ดีกับคุณ คุณรับรู้แล้วก็สัมผัสได้ แต่คุณก็สามารถที่จะบริหารจัดการความคิดความรู้สึกของตัวเอง ว่าจะเอาตัวรอดอย่างไรกับคนที่เขามาคิดร้ายต่อคุณนะคะ พลังงานคุณคือเป็นคนที่มีเซนส์ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะ ตัดสินหรือว่ารับรู้สัมผัสถึงพลังงานของคนที่คิดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณได้ แต่คุณก็เป็นคนที่เก็บเงียบนะคะ หรือว่า จะไม่สนใจหรือว่าพยายามที่จะไม่ทำอะไร ให้เขารู้เนื้อรู้ตัว หรือว่าคุณอาจจะมีวิธีการที่แบบเหมือนเมินเฉย ไม่สนใจ ไม่ใส่ใจ ไม่สนใจพลังงานลบ หรือว่าไม่สนใจในสิ่งที่เขาต้องการก็ได้ นี่คือสิ่งที่คุณแบบแสดงออกให้เขาเห็นว่าคุณมีความมั่นคงในด้านของอารมณ์ความคิดความรู้สึกมีความรักมีความเมตตานะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบมุ่งมั่นตั้งใจนะ เป็นคนที่ไม่สุงสิงกับใคร ไม่ยุ่งวุ่นวายกับใคร เป็นคนที่รักความยุติธรรมนะคะ เที่ยงตรงเนาะ แล้วก็ทำให้ศัตรูหรือว่าคนที่คิดร้ายกับคุณไม่สามารถที่จะทำอะไรคุณได้ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า คุณร้ายแค่ไหนในสายตาของ ศัตรูหรือว่าคนรู้จักคุณนะคะ บุคคลรอบข้างสังคมรอบข้าง เขามองว่าคุณร้ายเรื่องอะไรนะคะ แล้วทำให้เขากลัว สิ่งที่คุณร้ายนะคะ แล้วก็ทำให้ผู้คนเหล่านั้นกลัวคุณ The Sun คุณเป็นแสงสว่างนะ คุณ คุณเป็นคนที่มีชื่อเสียงแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ เป็นคนที่มีความสุข เป็นคนที่ทำอะไรมุ่งมั่นตั้งใจนะ มีความทะเยอทะยาน ทำอะไรรวดเร็วนะ คุณเป็นคนที่สามารถที่จะเก็บความรู้สึกเก็บอาการ นะคะ ความเครียดความวิตกกังวลได้เป็นอย่างดีอ่ะ คือผู้คนเนี่ยไม่สามารถที่จะรับรู้ถึงความทุกข์ใจความเศร้าใจหรือว่าปัญหาในชีวิตของคุณได้ เขามองเห็นแต่ความสำเร็จ เขามองเห็นแต่แสงสว่างในตัวคุณ เขามองเห็นแต่ความมุ่งมั่น ความพยายามในตัวของคุณ จึงทำให้เขาเหล่านั้นไม่สามารถที่จะเข้าถึงตัวคุณได้ เพราะคุณเป็นคนที่เหมือนกับว่ามีขอบเขต มีพื้นที่ส่วนตัวนะ มีความเรียกว่ามีความดุ นะคะ สร้าง กำแพงป้องกันพลังงาน คนที่คิดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณ แต่คุณจะแสดงออกถึงความรัก ความเมตตากับคนที่เขา รักนะคะ แล้วก็ สนใจคุณนั่นเองนะคะ ส่วนพลังงานของคนไม่ดีเนี่ย คุณ คุณไม่สนใจนะ คุณเมินเฉย หรือว่าคุณพยายามที่จะไม่ยุ่งเกี่ยวด้วย คุณร้ายแค่ไหนในสายตาของศัตรูหรือว่าคนรู้จัก ความนิ่งเฉย ความเมินเฉยของคุณ ความดุดันนะ ความที่ตัวของคุณเนี่ย มุ่งมั่นตั้งใจมีความเพียรพยายามที่จะเหมือนกับว่าทำบางสิ่งบางอย่างให้ประสบความสำเร็จ ตัวของคุณเก็บความรู้สึกได้เก่งมากๆนะคะ เก็บอาการเก็บความรู้สึกความเศร้าใจ ความทุกข์ใจ แล้วก็เป็นคนที่เรียนรู้ชอบสังเกต พฤติกรรมบุคคลรอบข้างนะคะ มีความเข้าอกเข้าใจ ความทุกข์ใจปัญหาต่างๆของบุคคลรอบข้าง แล้วก็สามารถที่จะให้คำแนะนำหรือว่าช่วยเหลือได้ หรือว่าสามารถที่จะเหมือนกับว่ามีการปฏิเสธนะ พลังงานบางอย่างที่เหมือนกับว่าอาจจะใช้ความน่าสงสารมาขอร้องมาขอความเห็นใจจากคุณ แต่คุณสามารถที่จะเลือกนะคะ เลือกช่วยเหลือเลือกตัดสินนะ คนที่เหมือนกับหาผลประโยชน์กับคุณได้นั่นเอง และคุณน่ากลัวอย่างไรนะ ในสายตาคนรอบข้าง คุณเป็นคนที่เหมือนกับว่า พุ่งชนนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับ ชอบเดินทางหรือว่าท่องเที่ยวนะคะ ชอบเรียนรู้ชอบศึกษาหาความรู้ เป็นคนที่เหมือนวางแผนชีวิตได้เป็นอย่างดีนะคะ แต่การที่ตัวของคุณวางแผนชีวิตของตัวเอง คุณไม่ได้ต้องการที่จะเหมือนบอกเล่าให้ใครฟังอ่ะ ปัญหาชีวิตของคุณ หรือว่าการวางแผนชีวิตของคุณเนี่ย คุณเป็นคนที่ เหมือนโฟกัสในสิ่งที่สำคัญในชีวิตมากกว่าโฟกัสสิ่งอื่นๆที่มันไม่มีประโยชน์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ เงียบสงบนะ จิตใจดี เป็นคนเชื่อมั่นในสิ่งดีงามนะ ถ้าหากมีใครที่คิดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณเนี่ย คุณสามารถที่จะ เหมือนกับว่าให้อภัยได้ แล้วก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามในเรื่องของการ เอ่อ ความยุติธรรมนะคะ คุณร้ายกาจยังไงในสายตาผู้คนคนรู้จักนะคะ การที่ตัวของคุณพยายามที่จะแสดงออกหรือว่าพูดนะคะ เห็นอกเห็นใจผู้อื่นหรือว่าการให้คำแนะนำช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ย มันเป็นเหมือนในเรื่องของการที่คุณเนี่ยให้ความสำคัญกับชีวิตผู้คนบุคคลรอบข้าง เห็นความสำคัญว่าการมีชีวิตที่มีความสุขนะคะ แล้วก็เห็นว่าชีวิตของผู้อื่นมี ประโยชน์หรือว่ามีในเรื่องของความสำคัญเท่าเทียมกันนะคะ แม้ว่าผู้คนบุคคลรอบข้างที่เหมือนกับ เขาอาจจะทำร้ายคุณ เขาอาจจะทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจ หรือว่ามีปัญหากับคุณ หรือว่าทำให้คุณมีการเปลี่ยนแปลง หรือว่ามีความทุกข์ทรมานใจแค่ไหนก็ตาม แต่คุณรู้จักนะ เป็นการที่แบบยุติ ยุติในเรื่องของวิบากกรรม ยุติในเรื่องของการกระทำ ยุติในเรื่องของคำพูดนะคะ ไม่ได้สนใจ ไม่ได้ใส่ใจเนาะ แล้วก็ปล่อยให้คนเหล่านั้นนะเหมือนกับว่าประสบพบเจอความทุกข์ปัญหาเอง คุณร้ายแค่ไหนในสายตาของศัตรูหรือว่าคนรู้จักนะ ตัวของคุณเนี่ยไม่สนใจเลยนะ เรียกว่าเดินหนีออกจากปัญหาสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้น นะคะ เป็นประมาณที่แบบว่าเหมือน ใช้ในเรื่องของ ความมีจิตเมตตา เอื้อเฟื้อแบ่งปันนะคะ หรือว่าให้อภัยผู้คนนะ ที่เขาเหมือนกับว่า อาจจะ มีการที่ทำให้คุณนะคะ ไม่มีความสุขในชีวิตก็ได้ หรือว่าเป็นคนที่เหมือนเป็นพลังงานของคนที่มาก่อกวนคุณนะ สร้างความทุกข์ใจให้กับคุณเนี่ย คุณไม่สนใจนะ คุณ คุณรับรู้ถึงพลังงานบางสิ่งบางอย่าง แต่คุณมอบ นะ ความรักความเมตตา การให้อภัย การอโหสิกรรมให้คนเหล่านั้นนะคะ คนที่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ คนที่ทำให้คุณนะคะ เหมือนกับมีในเรื่องของความทุกข์ใจความไม่สบายใจนะคะ เรียกได้ว่าพลังงานของผู้ให้พลังงานของคนที่มีจิตที่เมตตานะคะ คุณร้ายแค่ไหนในสายตาของ คนที่เป็นศัตรูของคุณหรือว่าคนที่รู้จักกับคุณ ตัวของคุณเนี่ยอาจจะเหมือนกับยังมีความเครียดอยู่ ยังมีความกดดันอยู่นะคะ แต่ก็พยายามเนี่ยแสดงออกว่าตัวเองเนี่ยคือแบบไม่ได้สนใจเนาะ นะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครนะ พยายามที่จะเยียวยาความรู้สึกของตัวเอง พยายามที่จะให้อภัยยกโทษ นะ ให้กับผู้คนที่แบบเหมือนพูดร้ายหรือว่าทำไม่ดีกับคุณเนี่ย ตัวคุณใช้ชีวิตนะ ให้มีความสุข หรือว่าทำธุรกิจการงานของคุณนะ เป้าหมายของคุณของคุณคือในเรื่องของ ชื่อเสียงและความสำเร็จเรื่องการเงินนะคะ ส่วนพลังงานบางสิ่งบางอย่าง นะ คุณสามารถที่จะปล่อยวาง หรือว่าสามารถที่จะ เหมือนกับปกป้องตัวเองนะคะ ไม่แสดงออกความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างได้นะคะ คือมันอาจจะมีพลังงานของคนที่แบบเหมือนไม่ชื่นชมไม่ยินดีนะคะ ในผลงานในความรู้ความสามารถของคุณ แต่คุณนะเหมือนกับว่าคือไม่เป็นไร ไม่ต้องชื่นชมฉัน ไม่ต้องนะมาสรรเสริญยกย่องฉัน ฉันเอ่ออยากจะเป็นแบบเนี้ยนะ คือไม่ต้องการชื่อเสียงหรือว่าคำยกย่องใดๆนะ แต่คุณคือแบบทำด้วยความจริงใจ และพลังงานของความร้ายของคุณคือท่ามกลางความวุ่นวาย ท่ามกลางนะบุคคลที่แบบต้องการที่จะโค่นล้มคุณหรือว่าใส่ร้ายป้ายสีคุณนะคุณสามารถที่จะเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนทัศนคติของบุคคลรอบข้างนะคะ จากคนที่เคยเกลียดคุณน่ะ คุณเปลี่ยนความคิดของเขาทัศนคติของเขาให้กลับมารักคุณ ให้กลับมานับถือคุณ เชื่อถือคุณนะคะ ไว้ใจคุณได้อะคือแบบคุณมีความอดทนมากๆกับการที่เหมือนกับว่าไม่ได้นะเจ็บปวดเสียใจกับคำพูดคำครหาคำนินทา แต่คุณนะคะกลับเป็นคนที่เหมือนกับให้ความรักให้ความเมตตากับคนเหล่านั้นว่าเขาเนี่ยการที่เขาเป็นคนแบบนี้ การที่เขาอิจฉาคุณ การที่เขาชีวิตเขาไม่มีความสุขแล้วเขามาอิจฉาคุณเนี่ย ก็เพราะว่าชีวิตของเขานั้นนะมีปัญหาเรื่องราวมากมาย เขาต้องการถ่ายทอดความทุกข์ต่างๆ นี่คือความร้ายกาจของคุณเนี่ย คุณเมินเฉยได้ คุณให้อภัยได้ และความร้ายกาจของคุณนะคะ คือการชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเอง การที่สามารถที่จะปรับตัวใช้ชีวิต หรือว่าปรับตัวให้เข้ากับทุกสถานการณ์นะคะ มีจิตใจที่เมตตา มีจิตใจที่เอื้อเฟื้อแบ่งปันแม้ สิ่งที่คุณทำเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ทำให้ตัวของคุณนะได้รับความเชื่อถือความไว้ใจสักเท่าไหร่ แต่เชื่อว่าท้ายที่สุดแล้ว ทุกคนนะคะที่เหมือนกับว่าถ้าเขาสามารถที่จะเข้ามานะเรียนรู้คุณหรือว่าสามารถพูดคุยกับคุณได้เนี่ย สุดท้ายแล้วเขาจะรู้ความจริงว่าคุณน่ะเป็นคนที่น่าเคารพนับถือ เป็นคนที่น่าเชื่อใจไว้ใจได้ เป็นคนที่แบบเออสามารถที่จะให้อภัยทุกคนได้ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ นี่คือพลังงานของศัตรูหรือว่าบุคคลรอบข้างนะ ไม่ว่าคุณนะจะโดนผู้คนบุคคลรอบข้างใส่ร้ายนินทาป้ายสีหรือว่าทำร้ายยังไงก็ตาม คำพูดคำเหยียบหยามของเขานะคะ ในสิ่งที่คุณทำเนี่ยเขาไม่เชื่อมั่นเขาไม่นับถือคุณ เขาไม่ไว้ใจคุณ แต่สักวันหนึ่ง คนเหล่านั้นเขาจะเห็นความจริง เขาจะรู้ความจริง และนะเขาจะหันกลับมาเชื่อคุณ นับถือคุณแน่นอน นี่คือพลังงานของความดี พลังงานของความเชื่อมั่น แล้วก็ศรัทธาในความดีของตัวเองนะ ที่ทำให้ศัตรูของคุณนะ ผู้คนที่อยู่รอบๆตัวคุณนะคะ มีความเกรงกลัวต่อคุณนั่นเอง ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ